สวัสดีครับ ผมครูเนจาก songkhlawifi.com นะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำเจ้าแบตเตอรี่สำรองนะครับ ซึ่งใช้กับ จี พี เอส นะครับ ในแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะมีเจ้าแบตเตอรี่นะครับ ความจุ หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมด้วย แจ็คกันนะครับ ไมโคร ยู เอส บี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันจะเล็กกว่านะครับ ใช้สำหรับ จี พี เอส โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูนิดนึง อ่า นะครับ ใช้สำหรับ จี พี เอส โดยเฉพาะนะครับ อ่า โอเค แล้วก็จะมี ช่องเสียบนะครับ ในการชาร์จ นะครับ เดี๋ยวนิดนึง อ่า โอเค หาอยู่นะครับ อ่า นี่ไงครับ ช่องเสียบนะครับ มันจะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่า อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะมีขนาด ขนาด ห้าโวลต์นะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมี แจ็คนะครับ สองตัวนะครับ สอง สองอันนะครับ ก็คือไว้สำหรับ อ่า แจ็คตัวนี้นะครับ ก็จะใช้สำหรับเสียบไปยังแบตเตอรี่นะครับ เพื่อชาร์จ อ่า โอเค อ่า เสียบนะครับ อ่า โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไว้สำหรับ เสียบเข้ากับเจ้าตัว จี พี เอส นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ซึ่งสังเกตดูนะครับ อ่า ก็จะมีลักษณะและก็ขนาดที่เหมือนกันเท่ากัน นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ลอง เสียบให้ดูนะครับ อ่า นะครับ อ่า อ่า เราก็จะเห็นนะครับว่า มีไฟนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ สีแดงนะครับ อย่างนี้ชาร์จนะครับ อ่า ไฟที่อะแดปเตอร์ก็จะกลายเป็นสีแดง นะครับ ก็ชาร์จ อ่า ทีนี้การนำไปใช้งานนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบเข้ากับ จี พี เอส นะครับ ก็สามารถ อ่า เป็นตัวสำรองแบตเตอรี่ให้กับ จี พี เอส ได้ ก็จะมีแม่เหล็กด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้มีแม่เหล็กสี่ตัวนะครับ เพื่อใช้ในการเกาะยึดกับ ตัวถังรถยนต์ ตัวถังอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะเหล็กนะครับ อ่า ผมก็ขอแนะนำเจ้าแบตเตอรี่สำรองนะครับ ตัวนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ